เอาพี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งกิน ตำบักหุ่งกินแต่เช้าเด้อมื้อนี้ <laughs> บักหุ่งก็ไปเด็ดออกมาจาก บ้านเจ้าของเนี่ยค่ะอยู่ข้างรั้ว บักหุ่งใหม่ๆสดๆนะคะ มะเขือเทศก็สิเก็บออกมาจากข้างเรือน มะเขือคืนมะพริกค่ะเก็บเอาอยู่เรือน เอามาตำบักหุ่งกินเช้านี้จ้ะพี่น้องไผสิอยากนำมาเด้อ ตำบักหุ่งสดๆกับปิ้งปลา มะละกอสดๆจากต้นเลยนะคะเด็ดมาใหม่ๆ ตำเผ็ดๆเนาะ แซ่บๆนะ ใส่มะกอกนำมะกอกก็มี วิถีชีวิตบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่กินแบบบ้านๆ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ อยากกินตำบักหุ่งก็ไปเด็ดมาตำกิน ปลูกไว้ซุอย่างซุแนวเนาะ อยากกินปลาก็เอาปลานี่ มาปิ้ง เลี้ยงไว้ก็มี โอ้ยอยู่แบบบ้านๆอยู่แบบสบายๆ กินง่ายๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆจักบาดก็นะว่าสิเฮ็ดแจ่ว เออ พ่อบ้านว่าบ่มัก เอาตำบักหุ่งมากินดีกว่าเพราะว่าเห็นผักหลายปลูกผักไว้หลาย ผักบุ้งก็กำลังยืดขึ้นมางามแรง ผักกาดหินผักส้อมผัก หอมโอ้ยมีหมดซุอย่างค่ะพี่น้อง ก็เลยสิตำบักหุ่งกินนำกันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวตำบักหุ่งนำกันจ้า ปิ้งปลา ปิ้งปลานิลกับปิ้งปลาขาว เออไผอยากมากินนำกันเด้อ ตำมาจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ตำจั่วๆเอาตำมะเขือเทศให้มันแตก
แตกแล้วแต่ว่า
กินง่ายๆค่ะพี่น้องกินง่ายๆ คนอ้อมเนี่ยจวกจวกเนี่ยเออ คนอ้อมปากมันเนี่ยพุ่นพุ่น นี่ที่มันตำแล้วไว้ไม้ข่อยยั่วให้มา
นี่เนาะ
มันก็สิยั่วมันทันได้เข้ากัน ย้านแต่บ่ได้ซิมเด้พ่อบ้าน เอา จับ ยั่วตำบักหุ่ง เอา พ่อบ้านตำบ่เป็นตาเข้ากันพี่น้องไม่ข่อยยั่ว
ก็ที่มันดูว่าเป็นอะไรที่ใส่ปลาแดกเพิ่มเลย
ซีมค่ะพี่น้องซีมเบิ่งดูจ้ะเบิ่งดู แต่แซ่บบ่จ้า โอ้สมบัด มันก็เทศแล้วใส่ปลาร้าเยอะ
ไหนตัวเจ้า มีแต่ใดเจ้าใส่เบ็ดเนาะ
มันบ่ได้สมน้ำสมแซ่บอยู่
เก็บมันได้พอ
ปลาร้านัวๆนะคะ พี่น้องแป้งนัวใส่อีกก็นะเนี่ย
โอ้ยใส่คักเลย
มันบ่เป็นหยังดอก
พอพอพอ
บ่ได้ใส่หลายปานนั้น อย่าย่านหลายโถ ตำบ่พอสิหลายดอกซ้ำนี้นี่
มันเป็นความดันขึ้นไป
มาพี่น้องมา เอาซิมบัดนี้ คันบ่แซ่บก็ป่วยเท่านั้นละ แต่เขาถึงน้ำปลาร้าสุดยอด มีแต่คนป่วยเลยบ่แซ่บ ซ่าๆเอาตักใส่ถ้วย สุดยอด ตักใส่ถ้วย
ถ้าถ้วยน้อยก็
หม้ออยู่ไสบัดนี้
ถ้วยน้อย
เอาพุ่นแม่จานแม่
เด้
ดูบ่ทันกัน ไปเบิ่งปลากันจ้ะ ไปเบิ่งปลากันพี่น้อง ไปดูปลาก่อน มีแต่บัดรูปออก รูปเอาหมกหุ่งออกก่อน เบิ่งปลาเขาเป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บกันไป ไข่แน่ค่ะ เหลืองแล้วค่ะ เหลือง เหลืองปรือๆแล้ว ตำบักหุ่งพร้อมแล้วเด้อจ้า ตำบักหุ่งพร้อมแล้ว มาบาดนี้ ไปเอาข้าวเหนียวกัน เอาย่านได้กินในเฮือนอยู่ มันลมแฮง ข้าวสิแห้ง กินในเฮือนดอกพี่น้อง ติบข้าวบักใหญ่เฮานี่ โอ้ สุดยอด เข้าไปทางในเลย ผักเฮาก็เก็บมาแล้ว มะเขือเทศก็เก็บมาจากนี่ค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆ หาเก็บเอาอยู่ข้างเฮือน ผักไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันค่ะ ปิ้งปลานิลนะคะ ปิ้งปลานิลตัวหนึ่งแล้วก็ปิ้งปลาขาวค่ะพี่น้อง ปลาขาวจากแม่น้ำสงครามมักบรรทาสวงนะคะเนาะ บางคนก็เอิ้นห้วย ปลาแซ่บค่ะ มันๆค่ะ มัน ปิ้งปลานิลนะคะ จากสาค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ ตำบักหุ่งพี่น้อง กิน ตำบักหุ่งรสจัดเลยครับ ว่าจะเฮ็ดเป็นแจ่วบ่เอาดอก กินทุกมื้อแล้วจะกินตำบักหุ่งเนาะ คุยคำใหญ่ๆพี่น้องเนาะ เราสิพาเบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งเก็บมาจากเฮือนเจ้าของเองค่ะ ดอกงามๆ ผักกำจองก็บ่เก็บ มันหลายอย่างครับพี่น้อง
เก็บไปเลยทั้งแตกเลย
กินข้าวกับผัก มันมีผักมันแซ่บเนาะ ผักกาดหิน กินแล้วออกดังหินๆเนาะ ซื่อ คุยกับตำบักหุ่งกับพี่น้อง แต่มันแซ่บแฮง
ผักบุ้งกินมียอดเดียวบ่กล้าเก็บกินบัดนี้เพาะ เก็บบัดนี้ แตกหลาย
ม่วนใจรวดพี่น้องผัก ปลอดสารพิษค่ะ วันนี้ลมแรงค่ะพี่น้อง กินอยู่ในครัวนี่งาน ข้าวเหนียวค่ะ ติบบักไง อยู่หอดมาล่างกับบ่เบิด ลมค่ะลมต้องได้ปิดไว้ กินง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้องบ้านๆกินสภาพง่ายๆอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง เพราะอาชีพเราคือกรีดยางเนาะ ช่วงพักยางก็คือช่วงบ่ มีรายได้ กินกับพ่อบ้านจ้ะ กินสองคนนี่แหละพี่น้อง อยู่กับหลานอีกผู้หนึ่งอยู่สามคน หลานปิดเทอมแล้วเขา
นอนตี 4
นอนตี 3ตี 4ไปกินสองคน
ตื่นบ่ละเที่ยง
เขามีความสุข อยู่ห้องพิเศษ ห้องจัดให้ทุกอย่าง อยู่แบบมีความสุข ไข่เฮาก็มีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าสิทอดไข่อยู่แต่ว่าก็ เดี๋ยวไปเก็บมาอีกมันก็สิแปะเต็มแผงก็สิได้ขายอีกค่ะเมื่อวานขายไปแล้วแผงหนึ่ง มื้อนี้ก็เก็บมาไว้ ไข่ก็กินอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องกินเรื่อยๆ คุยตำบักหุ่งนำกันดูบัด ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ยังบ่แซ่บก็คือคนป่วยเท่านั้นล่ะ ไปโรงพยาบาลเพิ่นว่าบ่แซ่บ ปิ้งปลายังร้อนๆอยู่ คันกินอยู่ข้างนอกลมแห้งก็คือสิเย็น แซ่บหลายจ้ะพี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ